สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ในหัวข้อสองคนรักเก่าชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรค่ะ ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะคะ ชาวธาตุดินค่ะได้แก่ชาวพฤษภนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ เมษายนถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ ชาวกันย์ค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมถึง ยี่สิบเอ็ด กันยายน และชาวมังกรนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคมนั่นเองนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตก วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ในหัวข้อสองคนรักเก่า ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรใน อี พี นี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ค่ะ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไมค์กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ค่ะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ จนกว่าที่จะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุดินค่ะ พฤษภกันย์มังกรนะคะ ที่ยังคิดถึงคนรักเก่า แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองที่มาสองชาวธาตุดินเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดู Main Energy กันก่อนนะคะว่า ในเดือน มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ Main Energy นะคะของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่าเป็นอย่างไร มาดูกันนะคะ Main Energy นะคะได้เป็นไพ่ เก้าดาบค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ แน่นอนว่าความสัมพันธ์กับคนที่คุณนึกถึงคนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณเนี่ย ฝันร้ายก็ได้ คุณกับเขาอาจจะเพิ่งเลิกรากันไปนะคะ คือเหมือนกับ มันอาจจะเป็นแผลแผลสดแผลใหม่ก็ได้นะคะ ทำให้ทุกครั้งที่ คุณอยู่คนเดียวในช่วงเวลากลางคืน ช่วงเวลาที่เงียบๆอยู่ในห้องคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันทำให้ตัวคุณเนี่ยรู้สึกแบบ ไม่ปลอดภัย รู้สึกกลัว รู้สึกคิดถึงนะคะ คิดถึงเขานะคะ เอ่อ เขาเรียกว่า นอนก็ยังฝันร้ายเลยอะนึกออกปะ นอนร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ตื่นขึ้นมาก็คือแบบน้ำตาแบบเต็มหมอนเลยอะไรอย่างงี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ หมายรู้สึกว่ามันยังอยู่ในช่วงเวลาของการที่คุณยังทำใจไม่ได้นะคะ คนรักเก่าคนนี้เนาะ หรือบางคนอาจจะเลิกกันไปนานแล้วแหละ แต่ว่าคนคนนี้ไม่เคยหายออกไปจากหัวใจของคุณเลย เนื่องจากว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อาจจะไม่ได้พบไม่ได้เจอนะคะ อาจจะไม่ได้คุยกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคุณยังคงฝันถึงเขาอยู่บ่อยๆ เออ นะคะ มันเขาเรียกว่าอะไร ภาพเขายังอยู่ในความทรงจำของคุณไม่เคยหายไปนะคะ แล้วก็คุณอาจจะฝันถึงเขาโดยที่ไม่รู้ตัวเลยก็ได้เช่นเดียวกัน อืม ก็คือแบบมันเป็นความทรงจำที่อยู่ในหัวของคุณไม่เคยหายไปไหนเลยนะคะเนาะ อันนี้ก็คือ เอ่อ main energy นะคะ ในช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะ ของคนชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรที่ยังที่ยังคิดถึงคนรักเก่านะคะ หรือคนรักเก่าของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรที่คิดถึงอาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าสถานการณ์นะคะ ณ ตอนเนี้ยนะคะ คุณกับเขาเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ขอดูสถานการณ์ความสัมพันธ์ค่ะ ของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่า สถานการณ์นะคะ ณ ตอนนี้นะ ปัจจุบันนี้เป็นยังไงนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ เจ็ดถ้วยนะคะ ไพ่เจ็ดเหรียญค่ะ หกถ้วยนะคะ และเป็นไพ่ สี่ไม้เท้านะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร คุณอาจจะกำลังคิดถึงคนรักเก่าที่เป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุเดียวกันกับคุณนะคะ ธาตุน้ำค่ะ กรกฎมีนพิจิก หรืออาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู อาจจะเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าคนที่อายุน้อยกว่าคุณ หรือคุณน้อยกว่าเขาก็ได้นะคะ คิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เนาะ ไม่รู้สึกว่าสถานการณ์ณปัจจุบันนี้แน่นอนว่าไม่รู้สึกว่าคุณและเขาได้จะส่องกันทางโซเชียลได้นะ ไม่ได้บล็อกไม่ได้ปิดกั้น กันหรอก อืม นะคะ แล้วก็ไม่รู้สึกว่าใน ใน energy ของไพ่ที่ไม่สัมผัสได้อะค่ะ แล้วก็ที่อ่านออกมาได้เนาะ มันเป็นความรู้สึกของ ไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะ เหมือนกับ คอยมองดูกันและกันอยู่ตลอดเวลานะคะ เขาก็มองคุณ คุณก็มองเขา เออ ไม่รู้สึกว่าต่างคนต่างมอง ต่างคนต่างส่องกันอะ ไม่ได้ถูกบล็อก ไม่ได้ถูกปิดกั้น ยังเห็นกันและกันอยู่ แต่เพียงแต่ว่า อยากที่จะ กลับมา แต่ ไม่รู้ว่าจะกลับมายังไงดี เออ ไม่รู้ว่าจะต้องทักไปก่อนดีไหม หรือทักไปแล้วเขาจะตอบกลับไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเหมือนกับรีรีรอรอ เหมือนกับ รอจังหวะแล้วก็เวลาที่เหมาะสมที่สมควรที่จะทักไปอะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าไพ่สรุปได้เป็นไพ่สี่ไม้เท้านะคะ คุณกับเขาอาจจะ เอ่อ เคยเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันที่โรงเรียนเก่าอะไรอย่างนี้ หรืออาจจะเคยเรียนมาด้วยกัน หรืออาจจะเขาเรียกว่า เอ่อ ครอบครัว ของทั้งสองฝ่ายรู้จักกัน หรืออยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกันก็ได้นะ อยู่ในแบบอำเภอเดียวกัน หมู่บ้านเดียวกัน ตำบลเดียวกันอะไรประมาณนี้ค่ะ เออ คือมันอยู่ระแวกกันอะ เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้เจอ แต่ว่าได้ยิน ได้ยินเรื่องราวของอีกฝ่ายหนึ่งเข้าหูตลอดเวลาอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ คืออาจจะไม่ได้เจอตัวแต่ว่าก็ยังรับรู้ความเป็นมาเป็นไปของชีวิตของกันและกัน แต่ก็ไม่กล้าที่จะทักไปอะไรประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็คือสถานการณ์ในช่วงณปัจจุบันนี้นะคะ ซึ่งใหม่รู้สึกว่าต่างคนต่างรีรอ รอจังหวะแล้วก็รอเวลาที่จะ เขาเรียกว่าได้กลับมาพูดคุยกันอีกครั้งนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่หกถ้วยไพ่ของการแบบอยากกลับมาคืนดี อยากกลับมาแบบ ขอโทษขอโอกาสในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งอะค่ะ อืม มันเป็นประมาณนี้เนาะ คือไม่รู้สึกว่าต่างคนต่างต่างคิดถึงกันน่ะ อืม แต่ว่ามันยังรีรีรอรออะค่ะ มันยังแบบยังยังไม่ได้ take action ใดๆอะนะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันเป็นอย่างไร ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรก่อนละกันนะคะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะ ชาวธาตุดินคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนรักเก่าคนนั้นที่คุณคิดถึงนะคะ ขอดูหน่อยค่ะ สองไม้เท้า เด็กถือเหรียญ แฮงแมนค่ะ ไพ่อ่าหกไม่ใช่หกสิสามไม้เท้านะคะ และใต้สำรับเป็นไพ่สามดาบ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร เอ่อคุณคิดและรู้สึกไงกับเขา มันรู้สึกว่าคุณก็คิดถึงเขาเช่นเดียวกัน คุณก็ยังไม่ได้เปลี่ยนใจจากคนคนนี้ไปไหนนะคะ ไม่ไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์ที่ต้องต้องต้องห่างกันไป ต้องเลิกกันไป ต้องจบกันไป มันเป็นความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับรักสามเศร้าเป็น third party หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ แต่ไพ่ใต้สำรับได้เป็นไพ่สามดาบอะเนาะ ก็มีอาจจะมีเกณฑ์มีโอกาสที่ ที่การที่คุณได้เลิกลากันไปมันเป็นความสัมพันธ์ที่เป็น third party ก็ได้ แล้วก็ความสัมพันธ์ที่อยู่ไกลกัน ไกลกันในที่นี้อาจจะไม่ได้ไกลกันด้วยตัว อาจจะไกลกันด้วยความรู้สึกก็ได้เช่นเดียวกัน ความรู้สึกของเขาเรียกว่าตัวใกล้ แต่ทำไมใจมันไกลกันจังเลยอะไรประมาณนี้นะคะ เอ่อคุณยังคิดถึงเขา คุณ move on ไม่ได้หรอกค่ะนะคะ เป็นไพ่ Hangman อยู่แบบนี้ มันรู้สึกว่าลึกๆแล้วคุณก็รอ รอที่จะได้เจอ รอที่จะได้ พบ ได้พูดคุย ได้สื่อสารซึ่งกันและกัน นะคะ ไม่สักวันใดสักวันหนึ่งคุณ คุณรู้อยู่แล้วว่าสักวันหนึ่งต้อง หนีไม่พ้นหรอก ต้องได้เจอกันนะคะ แต่เพียงแต่ว่ามันเมื่อไหร่แค่นั้นเอง เออ นะคะ คุณยังอยากที่จะ ถือคนคนนี้อยู่ในชีวิต ยังอยากที่จะมีคนคนนี้อยู่ในชีวิต เพราะว่าไม่รู้สึกว่า อืม มันตัดกันและกันออกไปไม่ได้ค่ะ นอกจากว่าใครคนใดคนหนึ่งจะเป็นฝ่ายที่ไปไกลมาก หมายถึงเอาตัว เอาตัวเองไปไกลมากๆอ่ะ แต่ถ้า แต่ถ้าเป็นยังอยู่ในระแวกบ้านใน ใน ระแวกอำเภอเดียวกันหรืออะไรเดียวกันอย่างเงี้ย อืม ไม่รู้สึกว่ามันทำให้ ให้ตัวคุณยังมีความหวัง อืม ว่าเดี๋ยวก็เจออะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งมันจะได้เจอจริงๆด้วยนะคะ ตามหน้าไพ่เนาะที่ไม่อ่านดู มันเลยทำให้ตัวคุณเนี่ย เป็นเก้าดาบแบบนี้ไง เออ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ทำให้คุณนอนฝันร้ายในทุกๆคืนนะคะ คิดถึงเขาในทุกๆคืนน่ะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันแหละเนาะว่าคนที่ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรคิดถึงนะคะ คนคนนั้นค่ะ คนรักเก่าที่ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรคิดถึงเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณมาดูกันนะคะ The Magician ค่ะ เขาก็อยากคุยกับคุณเหมือนกันนะ The Magician เนี่ย ไพ่หกดาบนะคะ หนึ่ง ไม้เท้า อัศวินถือเหรียญนะคะ และใต้สำรับได้เป็นไพ่คิงถือเหรียญ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรด้วยกันเอง อาจจะเป็นชาววันพุธ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาค่ะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ มันรู้สึกว่าคนรักเก่าเขาคิดถึงคุณนะ ไม่ว่าเขาจะ เป็นธาตุอะไรเป็นราศีอะไร แต่ ในใจเขาคือคิงเหรียญ คือชาวธาตุดินนะคะ เขาคิดถึงคุณ เขามั่นคงกับคุณมากๆในใจของเขานะ คือไม่ว่า ในอดีตที่ผ่านมาจะเลิกกันด้วยเหตุผลอะไร แต่คุณก็ยังเป็นหนึ่งเดียวในใจที่เขาไม่เคยลืมเลย นะคะ เขาต้องการ เขา เขารู้ว่าการกลับมาความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไง มันจะมีปัญหาอะไรบ้าง แล้วมันเป็นปัญหาอะไรบ้างที่เขาจะต้องแก้ไข เขารู้อยู่แก่ใจแต่ เขาก็อยากกลับมา เขาคิดถึงคุณนะคะ เขาอยากสื่อสาร เขาอยากเริ่มต้นใหม่ เขาอยากเอาใหม่อ่ะ เขาอยากแบบขอ ขอเริ่มใหม่ได้ไหม แล้วจะทำให้ดี อืม เป็นประมาณเนี้ย ไม่ ไม่ ไม่รู้สึกถึงคำพูดเนี้ยค่ะ ที่ขึ้นมาบอกว่า เริ่มใหม่ได้ไหม แล้วจะทำให้มันดี ไม่ว่าจะ อุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ที่รู้อยู่แล้วว่าถ้ากลับมา มันจะต้องเผชิญ มันจะต้องแก้ไข แต่เขาขอโอกาสนั้นได้ไหม อะไรประมาณนี้ค่ะ อืม เนาะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกัน ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า outcome นะคะ แนวโน้มอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรกับคนรักเก่าที่คุณคิดถึงจะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่า outcome มันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกเป็นไพ่ควีนถือเหรียญ เมื่อกี้ใต้สำรับจำได้ไหมว่าเป็นคิงถือเหรียญ อันนี้ไพ่ควีนขึ้นมานะคะ มันเป็นไพ่คู่เนาะ เป็นไพ่คู่ที่มีความผูกพันมั่นคงกันมากๆ คุณกับเขาอาจจะเคย คบกันมานาน นานแบบ เกินห้าปี หกปี เจ็ดปี สิบปี อะไรประมาณเนี้ย อืม มันเลยมีความผูกพันที่ลึกซึ้งอยู่ตรงนั้นน่ะนะคะ สิบดาบค่ะ เด็กถือถ้วยนะคะ น่ารักเชียว ไพ่เดทนะคะ และใต้สำรับได้เป็นไพ่ห้าไม้เท้าค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ คุณอาจจะคุย คิดถึงคิดถึงคนรักเก่าที่เป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรด้วยกันเองธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ โดดเด่นในชาวราศีพิจิกและก็น้ำพิจิก ความจริงขึ้นมาทุกธาตุนะคะ มีธาตุไฟแล้วก็ธาตุลมด้วยนะ เอ่อไม่รู้สึกว่าในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ คือในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ มีเกณฑ์มีโอกาสที่ ที่มันจะต้องจบไปก่อนเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่ในอนาคต อืม เพราะว่าปัญหาที่ คนทั้งคู่นะคะทำให้คนทั้งคู่จบกันไปอ่ะมันอาจจะเป็นปัญหาที่ยังยังแก้ไม่ได้ ยังแก้ไขไม่ได้นะคะ อาจจะเป็นในเรื่องราวของการงาน ความเหมาะสมนะคะทางฐานะทางสังคมนะคะ ความแตกต่าง ระหว่างคนทั้งคู่ที่มันยังไม่พอเหมาะพอเจาะ มันเลยเหมือนกับว่าอ่ะงั้น แยกย้ายกันไปเติบโตหรือว่าแยกย้ายกันไปทำธุระของตัวเองให้มันเรียบร้อยอะเออแล้วแล้วเมื่อถึงเวลา เดี๋ยวกลับมา เออ มันจะเป็นประมาณเนี้ยแต่แต่แต่ไม่รู้สึกว่าคุณทั้งคู่อะไม่ได้อยากจากกันเลยนะอืมไม่ได้อยากจากกันเลย แต่ว่าไม่รู้สึกว่ามันมีชาวบ้านอะมันมีชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองชาวบ้านสามอะมันมีแบบคนอื่นอย่างเงี้ยที่เข้ามาอ่าเป็นปัจจัยในความสัมพันธ์ทำให้คุณกับเขาอะค่ะ อ่าจำเป็นที่จะต้อง ห่างกันไปก่อนอะไรประมาณเนี้ยเนาะอืม นะคะ แต่ไม่รู้สึกว่ายังไงก็แล้วแต่ทั้งเขาและคุณไม่เคยลืมกันและกันออกไปจากหัวใจเลย นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่านะคะ ขอคำแนะนำด้วยค่ะ คำแนะนำใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่สี่ถ้วย ไพ่อัศวินถือดาบ หกไม้เท้า สิบเหรียญนะคะ ใต้สำรับได้เป็นไพ่สองถ้วย คุณ ไพ่แนะนำว่า โอเคณเวลานี้นะตอนนี้คุณกับเขามันอาจจะทำอะไรกันไม่ได้จริงๆ แต่ไม่รู้สึกว่าการสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญถ้าหากว่ามันยังสื่อสารกันได้นะคะไพ่บอกว่าให้สื่อสารมันมีความรักอยู่ตรงนั้น มันมีความรักความผูกพัน ความ ไม่สัมผัสได้ถึง คำมั่นสัญญา อืมว่า เดี๋ยวเราคบกัน เดี๋ยวอีก เดี๋ยวอีกสองปี อีกสี่ปี อีกหกปีอะไรอย่างเงี้ย เราจะมีนั่นมีนี่ร่วมกัน เราจะ สร้างครอบครัวกันอะไรประมาณเนี้ย เออ ไม่รู้สึกถึงคำมั่นสัญญา ไม่รู้สึกถึง เอ่อ ความผูกพัน ที่มันลึกซึ้งมากกว่า แค่ แค่คนคบกัน แค่คนรักกันน่ะ มันมีอนาคตอยู่ตรงนั้นด้วย มันมีความรักอยู่ตรงนั้น ซึ่งณปัจจุบันนี้มันอาจจะเอามาไม่ได้อะค่ะ อืม แต่ถ้าหากว่าคุณกับเขายังพอที่จะส่องกันได้ พอที่จะ พูดคุยกันได้ ไม่รู้สึกว่ามันไม่ใช่การจบไม่สวยนะ มันไม่ใช่การจบแบบ เกลียดกันอะ มันเป็นการจบที่ที่ยังคุยกัน ที่ยังที่ยังให้ความช่วยเหลือให้ที่ยังสื่อสารกันได้ นะคะ ก็ เก็บส่วนที่ดีเหล่านั้นนะคะ อืม มาสานต่อเพื่อที่จะให้คุณกับเขาเนี่ย ได้ทำตามคำมั่นสัญญาที่เคยให้กันไว้ นะคะ ว่า เราจะมีอนาคตร่วมกัน เราจะ ค่อยๆดูกันไปก่อนนะ ค่อยๆศึกษากันไป ค่อยๆรักกัน ค่อยๆมีอนาคตร่วมกัน อะไรประมาณนี้นะคะ อืม ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็คือมันมีความรักอยู่ตรงนั้นแหละ คุณกับเขาไม่ได้อยากห่างกันไปไหนเลยนะคะ ไม่อย่างนั้นมันจะไม่มีไพ่ขึ้นมาแบบนี้ energy หลักเป็นเก้าดาบนะคะ อืม ในเมื่อคุณทั้งคู่ก็ยังฝันถึงกันและกันอยู่ตลอดเวลา แล้วทำไมจะไม่ทำให้ความฝันนั้นเป็นจริงล่ะ ถูกต้องไหมนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับใหม่มาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะ add Line ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดค่ะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมาเนาะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ